ปีการศึกษาของนักศึกษาภาคปกติ ภาคสมทบนั้นก็สอบไปแล้ว การสอบถือว่าเป็นการวัดผลและประเมินผล จากการศึกษาเล่าเรียน ที่เราได้ศึกษาเล่าเรียนมาตลอด หนึ่งเทอม การศึกษาเล่าเรียนนั้นถือว่าเป็นการพัฒนาศักยภาพของชีวิต การเรียนดังที่เราทราบแล้วว่า ไม่ได้เรียนแต่วิชาการความรู้เท่านั้น วิชาการความรู้นี่พัฒนาความสามารถ คนที่ไม่มีความรู้ขึ้นสู่ที่สูงไม่ได้ แต่ความรู้อย่างเดียวไม่พอ ต้องมีคุณธรรม คุณธรรมเช่นอะไรบ้างที่เป็นคุณลักษณะที่นักศึกษาเราควรมีก็เรื่องของความซื่อสัตย์ ความสุจริต ความมีความรับผิดชอบความรู้จักหน้าที่ ความรับผิดชอบต่อหน้าที่สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องปลูกฝังให้เกิดมีขึ้น โดยเฉพาะคุณธรรมข้อที่สำคัญก็คือความซื่อสัตย์ความสุจริต นั่นถือว่าเป็นคุณธรรมที่สำคัญ ถ้าภาษาพระใช้คำว่าหิริโอตตัปปะความละอายแก่ใจความเกรงกลัวต่อบาป ซึ่ง คุณธรรมข้อนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นและเป็นธรรมะที่คุ้มครองโลก เพราะโดยเฉพาะการสอบปลายภาคนี่ถือว่าเป็นการวัดผลประเมินผลความรู้ที่เราได้ศึกษาเล่าเรียนมาตลอดหนึ่งเทอม ในการสอบจึงจำเป็นต้องอาศัยคุณธรรมข้อที่สำคัญข้อนี้ ก็คือความซื่อสัตย์สุจริตเพราะเราอย่าได้ไปพยายาม ทำวิธีการต่างๆเทคนิคอะไรต่างๆเพราะมือถือหรืออะไรต่างๆที่ เห็นแล้วว่าเราต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเองเคารพตัวเองการได้อะไรมาโดยความไม่ซื่อสัตย์นี่ มันไม่มีความภาคภูมิใจ แต่ถ้าเราได้อะไรมาด้วยความซื่อสัตย์สุจริตได้โดยความชอบธรรม มันเกิดความนึกขึ้นมาครั้งคราวใดก็อิ่มใจภูมิใจ เพราะฉะนั้นฝากให้นักศึกษาทุกท่านขอยึดถือคุณธรรมข้อนี้ ไว้เป็นคุณธรรมประจำใจ เขาใช้คำว่าถ้าทางโลกเขาใช้คำว่าห้องสอบสีขาวของเรานี่มีทั้งสีขาวมีทั้งสีเหลืองมีทั้งสีน้ำเงินแต่อะไรก็ตามไอ้สีนี่ไม่ได้เป็นเครื่องบ่งบอกถึงคุณธรรมแต่ว่าคุณธรรมประจำใจของนักศึกษาทุกคนว่าเราจบจากสถาบันการศึกษาแห่งนี้โดยเฉพาะการศึกษาเราเรียนในมหาวิทยาลัยสงฆ์นี่ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ โดดเด่นในเรื่องคุณธรรมใช้หลักธรรมทางศาสนาเป็น มาตรฐานในการดำเนินชีวิตเพราะเราต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตัวเองซื่อสัตย์ต่อคนอื่นเพราะเราต้องไม่มีใครรู้ใครเห็นนะบาปกรรมหรือว่าสิ่งต่างๆที่เราทำนี่ถึงแม้ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นก็ตามทีแต่คนที่รู้คนที่เห็นคนแรกคือตัวเราเองเพราะถ้าเรามีความซื่อสัตย์มีความซื่อตรงมีความ หิริความละอายแก่ใจโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปหรือต่อความชั่วแล้วนี่เราก็เรียกเงยก้มหน้าเงยหน้าก็ไม่อายฟ้าก้มหน้าก็ไม่อายเดียวเชิดหน้าชูตาในสังคมได้แต่ถ้าเราได้อะไรมาด้วยความไม่ซื่อสัตย์ไม่สุจริตนี่ได้มาก็เกิดไม่เกิดความภาคภูมิใจ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำกับพวกเราทั้งหลายไม่ใช่เฉพาะในการสอบเท่านั้นแม้แต่ในการดำเนินชีวิตขอให้เราทุกคนนั้นได้ตระหนักว่าความเป็นนักศึกษานี่คือการฝึกฝนคือการอบรมคือการขัดเกลาตัวเองทั้งกายทั้งวาจาและทางใจโดยเฉพาะเราถือว่าเป็นวิญญูชนวิญญูชนแปลว่าชนผู้ฉลาดชนที่มีปัญญาคนที่มีความรู้แต่ว่าความรู้อย่างเดียวก็ไปสู่ที่สูงไม่ได้ต้องมีคุณธรรมประจำใจด้วยเพราะถ้ามีแต่ความรู้ไม่มีความดีไม่มีคุณธรรมอะไรอยู่ในใจนี่ยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้เพราะฉะนั้นภาษิตของมหาวิทยาลัยของเราคิดว่านักศึกษาทุกท่านคงจะจดจำได้วิชาคือความรู้จรณะความประพฤติ วิชาจรณะสัมปันโนคนที่สมบูรณ์พร้อมด้วยวิชาคือความรู้จรณะความประพฤติโซเซโทเทวมานุเสคนเหล่านั้นแหละประเสริฐกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เทวดาก็ยังประเสริฐน้อยกว่าคนที่มีคุณธรรมมีความรู้และสมบูรณ์ไปด้วยคุณธรรม เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันแรกพระอาจารย์ในฐานะ ผู้บริหารของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตศรีธรรมาโศกราชก็ต้องขอ ชื่นชมยินดีกับนักศึกษาทุกท่านบางท่านก็ใกล้จะจบแล้วเทอมนี้เป็นเทอมสุดท้ายเทอมหน้าอาจจะฝึกงานโดยเฉพาะสาขาการสอนนี่อาจจะฝึกการสอนหรือไปฝึกการสอนเทอมหนึ่งผ่านมาเทอมนี้ก็อีกเทอมหนึ่งก็จะสำเร็จการศึกษาเพราะถ้าเรามีความตั้งใจนี่อะไรก็ตามถ้ามีความตั้งใจเราก็จะสำเร็จตามที่เราปรารถนาเพราะ การศึกษาเราเรียนถือว่าเป็นการฝึกฝนพัฒนาตนเองวันนี้จึงขอให้กำลังใจกับนักศึกษาทุกท่านได้ใช้กำลังสติปัญญาใช้กำลังความรู้กำลังความเพียรที่เราได้พัฒนาได้ศึกษาเราเรียนมาตลอดหนึ่งเทอมนี่ได้วันนี้ได้ทำเป็นการวัดผลประเมินผลว่าตลอดหนึ่งเทอมที่ผ่านมาเราได้มีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องของเนื้อหาบทเรียนนั้นมากน้อยขนาดไหนอย่างไรเพราะฉะนั้น เวลาพบข้อสอบก็อย่านิ่งแช่อยู่บางทีเห็นข้อไหนทำไม่ได้นิ่งแช่อยู่ข้อนั้นอ่านไปก่อนข้อไหนทำได้ทำไปก่อนแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆไตร่ตรองค่อยๆใคร่ครวญใช้สติปัญญาแล้วการสอบของเราก็จะไม่ยากจนเกินไปเพราะฉะนั้นวันนี้จึงขอให้กำลังใจและขออำนวยอวยพรอ้างว่าคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณของพระพุทธคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์อำนาจบุญกุศลบุญบารมีความดีที่ทุกคนได้ศึกษาได้กระทำบำเพ็ญให้เป็นไปแล้วตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ จงมารวมกันเป็นตบะเดชะเป็นพลวะปัจจัยอำนวยอวยพรให้นักศึกษาทุกท่านได้มีกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญาที่เข้มแข็งสามารถทำการสอบปลายภาคในครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีและทุกท่านได้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญนึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จสมตามความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญ